สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดูดวงฟรีค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำครับ
กับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับวันนี้ท่านที่กำลังชมอยู่เนี่ยเป็นช่วงดูดวงฟรี
ค่ะ
นะคนที่อยากจะดูดวงฟรีแบบนี้นะครับจะต้องมาดูมาลงทะเบียนในไลฟ์นะ
10 โมงนะคะ ถึง 11 โมงนะคะ
วันเสาร์เนี่ยแหละ 10 โมง 11 โมงท่านมาลงทะเบียนเลยแล้วต้องใช้อะไรมั่ง
ค่ะ อย่าลืมนะคะ ท่านที่มาดูอย่าลืมวันที่เกิด เดือนเกิด ปีพศเกิด และก็เวลาเกิดกับ1คำถามนะคะ
วันที่นะวันที่เลยนะไม่เอาจันทร์อังคารพุธ
ค่ะ ไม่เอาวันจันทร์วันอังคาร
แล้วก็เวลาเกิดเอาเป๊ะๆปีเกิดก็ไม่เอาหมูหมากาไก่
ปีไม่ชวดไม่อะไรนะคะ
นะแล้วเดี๋ยวจะดูดวงให้แล้วคำถามแบบละเอียดนี่คือหัวใจสำคัญ
ถ้าถามสั้นๆอย่างนี้ก็ดูยาก
ละเอียด ใช่สมมุติว่าจะถามเรื่องงาน หนูจะลาออกจากบริษัทนี้ไปทำงานบริษัทใหม่ได้ไหมคะอะไรอย่างนี้
เดือนไหนดีอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อันนี้คือเขาเรียกว่าละเอียด ไม่ใช่ว่าถามว่าการงาน การเงิน ความรักอย่างนี้ไม่เอานะคะ
อย่างนี้ไม่เอา
งานเป็นไงเงี้ยไม่ได้เนาะ
อย่างนี้ดูเอง
ไม่ได้
ครับ
นะ
อาจารย์จะดูไม่ละเอียด ฉะนั้นเรา
ครับ
อ้าว
เพื่อที่จะให้เสียโอกาสนะ
ขั้นตอนก็อธิษฐานจิตกันนะครับท่านที่ลงทะเบียนไว้แล้วก็เตรียมดูเลยอธิษฐานจิตขอถวายดอกไม้ธูปเทียนบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับอธิษฐานจิตพร้อมกันนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วท่านต้องไปทำบุญ108 บาทนะครับที่ไหนก็ได้
เพื่อให้ระลึกถึงครูบาอาจารย์ก็คือท่านมาสอนอาจารย์นะคะ เรื่องการทำดี แล้วก็เรื่องการดูดวงทุกเรื่องฉะนั้น
ทุกเรื่องนะทุกเรื่องเอามา
น้อมนำถึงครูบาอาจารย์นะคะ ก็ทำบุญ 108 บาทนะคะ
อ้าวเริ่ม
ทาง Facebook ก่อนละกันเนาะ
ครับ ครับคุณคิตตี้เลิฟนะครับ <coughs> เกิดวันที่30กันยายน2520ครับ
ค่ะ แล้วก็ท่านใดที่ลงทะเบียนไว้อย่าลืมย้อนกลับไปดูดวงตัวเองด้วยนะ
เวลา 18 นาฬิกา
บางคนก็คือเอ๊ะทำไมไม่ดูให้เราอะไรอย่างนี้นะ
ครับถามว่าการเงินหลังจากวันเกิดไปแล้วจะดีขึ้นไหมคะอาจารย์
การเงินหลังจากวันเกิดไปแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
มันยังทรงๆอยู่ ทรงๆอื่นๆชนิดว่าพอดีอยู่นะ แล้วจะดีจริงๆเนี่ย ช่วง เนี่ยนะ คือ พระอังคารเนี่ยเขาจะเดินถอยหลัง เดินถอยหลังแปลว่าอ่อนกำลังนะแล้วคุณคิตตี้เลิฟเนี่ยลัคนาสถิตอยู่ที่มีนเนี่ยดาวการเงินก็เลยจะอ่อนกำลังลงตั้งแต่วันที่18เป็นต้นไปนะ แล้วจะเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เดินหน้าอีกครั้ง ช่วงเดือนพฤศจิกานะต้นเดือนพฤศจิกาถึงจะ
ครับ
เริ่มสบายใจนะโอเค
ครับ
ต่อ
เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะขอสอบถามนิดนึงคุณฟ้าหลังฝนครับที่ดูให้ลูกชายที่บอกว่าเวลาที่ประเทศญี่ปุ่นนี่คือเวลาเกิดที่ญี่ปุ่นเหรอครับเดี๋ยวรบกวนพิมพ์ตอบมาอีกทีนะครับเพราะว่า
ต้องแปลงเป็นเวลาไทยก่อนอ้าวมาต่อ
ครับ
อ่ะ คนแรกนะคะทาง YouTube อันนี้ก็ท่านใดที่ดูแล้วอย่าลืมไปทำบุญด้วยนะคะคุณ The Best นะคะ
อ้าว
4 เดือน 7อันนี้เขา
เดือน 7 เดือนอะไรเนี่ย
ส่งมาแบบนี้อาจารย์ต้อง
กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎานะ
กรกฎาคม40ค่ะ
ไม่ผิดนะ
ค่ะ 7:18 น.อันนี้โอ้น่ารักที่สุดถามว่าผมลัคนาอะไรครับ
อืม
ลัคนาสถิตกรกฎ
ค่ะ คุณเดอะเบสนะคะลัคนากรกฎ
โอ้ the best the best กรกฎ
กรกฎช่วงนี้
นี่เป็นคนลุย
ลุย
เป็นคนลุยเทพเจ้าแห่งสงคราม
adventure
อย่าให้โกรธ ระเบิด
งั้นเลยนะอาจารย์
ดูให้แค่นี้ก่อน
ค่ะโอเคค่ะ
ต่อ
ครับ
ต่อไปคุณรุ่งทิวาค่ะ
อ้าวรุ่งที่ว่า
1 พฤษภา 06
1 พฤษภา
เวลา 6 โมงนะคะ อันนี้ถามเรื่องโชคลาภ
โชคลาภไว้ใกล้ๆไหมอันนี้มันก็ชิวๆอ่ะ
เนี่ยคือส่วนมากจะส่งมาแค่การเงินการงานโชคลาภอันนี้เสียดายมากรู้ไหมคะ
เสียของเสียของเสียของ
กว่าจะจัดคิวดูดวงฟรีของดูดวงส่วนตัวอาจารย์นี่นะ
คิวนานนะ
คิวแน่นมากนะคะแล้วค่าดูนี่นะคะค่าดูนี่คือ
แพง
เพราะว่า
เพราะว่าคือไม่ได้จะมาทำกำไรอะไรหรอก
ดูละเอียดใช่จริงๆอยากให้ใช้เวลาตรงนี้ที่ดูดวงฟรีเนี่ยค่ะถามให้มันเป็นประโยชน์ที่สุด
แค่ล็อกเวลาเฉยๆ เอาข้ามมีโชคมีโชคแต่ว่าก็ไม่รู้จะโชคเมื่อไหร่ยังไง
เดี๋ยว Facebook บ้างนะ
อ่ะ อันนี้เดี๋ยว
สลับ Facebook
ทีละ3แล้วกันเนาะ
โอเค
พี่อุนินะคะพี่อุนิ
อ้าวมา
21 กรกฎาคม 09
21 กรกฎาคม 2509
ตี 2:10 น.ค่ะ
ตี 2 10 นาที
พี่อุนิถามว่าอาจารย์วันนี้พี่อุนิจะลองเสี่ยง เขาเรียกว่าไปเที่ยวต่างประเทศ
อยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ
ขออยากรู้ว่ามีโชคไหม
มีโชคไหม
ค่ะ
เอาวันนี้นะ
วันนี้อาจจะไปประเทศเวียดนามหรืออาจจะไปประเทศอังกฤษอะไรอย่างนี้นะ
มีโชคให้เอาเลขบ้านเลขรถ
ค่ะ โอ้โหพี่อุนิฟังอยู่ไหม
เอามาผสมกับสิ่งที่อยากจะทำ
เลขบ้านเลขรถใช่ไหมคะโอเค
มีรถกี่คันต้องเลือกดีๆเนี่ย
วันนี้ฝันอะไรไหมเอ่ยถ้าใช้ความฝันได้ไหมคะวันนี้
มันจะเกี่ยวข้องกับบ้านรถบริวาร
โอเคงั้นก็พี่อูนี้ก็ใช้เลขที่บ้านเลขที่รถนะคะ
หรือเลขที่อะไรที่มันเกี่ยวข้องนะเลขที่บ้านเลขที่รถเลขบริวาร
ค่ะ ทาง Facebook บ้างค่ะ
ครับ
เลขบริวารก็ได้นะอ้าวต่อ
Facebook ครับคุณตุ๊กนะครับ
คุณตุ๊ก
วันที่25กรกฎาคม2521ครับ
ค่ะบางคนส่งมาแล้วส่งมาไม่ครบขอข้ามนะคะ
เวลา 22:48 น.
อันนี้คือพี่ตุ๊กของเราวะเนี่ยใช่ปะ
ตุ๊กพิมพ์แพรครับ
อ๋อคนละตุ๊กค่ะ
คนละตุ๊กเหรออ้าวมา
คนละตุ๊กครับ ช่วงไหนจะมีโชคลาภมาช่วยเรื่องการเงินบ้างคะ
โอ้โหทางนี้มันกว้างไปนะเนี่ย
คุณตุ๊กก็เป็นแฟนรายการตัวยงเลยนะอยู่ที่ Facebook อันนี้เขา
ความนี้
ใช่ใช่
ใช่ดู
มันจะกว้างนะถามกว้างจังช่วงไหนจะมีโชค
เป็น
ช่วงนี้ก็มีเดี๋ยวเอา16นี้นะก็มีโชค
ครับ
ค่ะ
ครับ
ต่อ
คุณฟ้าหลังฝนนะครับเมื่อกี้ตอบมาแล้วเป็นเวลาประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าแปลงเป็นไทยให้เรียบร้อยเนาะ
ดีมากต้องแปลงเป็นไทยให้ผม
ครับ ครับเกิดวันที่26 มีนาคม
แต่เกิดที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่
โอเค
ใช่
26 มีนานะ
2524ครับ
2524
เวลา 15 นาฬิกาเอ้ย 15:55 น.ครับเวลาไทย
อันนี้คือแปลงแล้วนะ
แปลงแล้วครับ
มันนี่เวลาหวยออกเลยเนี่ย
15:55 น. ครับ
เวลาของรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อครับ
เอามา <coughs> ต่อ
ครับ
ถามอะไร
ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาไป
นี่ลูกเหรอเนี่ยลูกอายุ 39เลยเหรอ
อ๋อนี่ น้องจะได้งานดีๆมีคนอุปถัมภ์เรื่องงานบ้างไหมคะ
อ๋อนี่คือลูกนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ลูกชายค่ะอันนี้
ลูกชายอายุ39แล้วนะแล้วถามว่าอะไรนะ
น้องจะได้งานดีๆมีคนอุปถัมภ์เรื่องงานบ้างไหมคะ เรื่องคนอุปถัมภ์
ช่วงนี้ใช่ไหมอายุ 39เนาะ
ครับ ครับ
แสดงว่าคุณแม่ต้องประมาณ60ไหม50
โห เดี๋ยวหลังพระราหูย้ายนะ
วันที่10กันยานะคะ
มีโอกาสไปทำงานต่างประเทศก็ได้นะเนี่ย
เอาเขาอยู่ต่างประเทศ
อืม
เอาอยู่แล้วอ่ะ
อยู่หรือเปล่า คิดว่าอยู่ไหม
ครับน่าจะอยู่ครับ
อาจจะไปอีกประเทศหนึ่งไหมตอนนี้สมมติว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นอย่างนี้
ก็มีโอกาสทำงานถ้าได้งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศดีลงานต่างประเทศหรือไปอยู่ต่างประเทศด้วยซ้
งั้นแสดงว่า
ครับ
ำ
ดวงเขาเป๊ะเลยนะ
ดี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 เนี่ยมีหลังวันที่10 กันยาชีวิตเปลี่ยนรุ่งโรจน์
ครับผมคุณฟ้าหลังฝนเนาะครับ
แต่เงื่อนไขการไปเงื่อนไขสัญญาดูดีๆแล้วกัน
โอ้อาจารย์ครับเดี๋ยวสักครู่
นะ
เมื่อกี้2542ใช่ไหมครับพศ
ส่งผิดเลย
ดูให้ใครไปวะ
<laughs> ดวงใครอ่ะ
แบงค์เอ้ย ก็ว่าทำไมลูกอายุ39วะเนี่ย
เดี๋ยวขอ
เสียหายเอาใหม่
โอเค เอาใหม่เอาใหม่ครับผม
โอ
เอาให้ม่เอาใหม่โอ้
เอาใหม่
เพราะว่ามันมีพิมพ์เวลาของญี่ปุ่นมาแล้วก็พิมพ์เวลาของไทยมาอี
ดูดวงผิดชีวิตเปลี่ยน
โอ
กรอบหนึ่งครับ
้อาจารย์แบงค์
ดูดวงผิดชีวิตเปลี่ยนเลย
ก็เลยดูสลับกันไปครับ
ดวงผิดชีวิตเปลี่ยน ดีนะที่อาจารย์ถามว่าอายุ39ให้คุณฟ้าหลังฝนเขาจะได้
ได้คิดเลย
เฮ้ยลูกฉันไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ว่าจำได้ว่าคุณฟ้าหลังฝนไม่ได้แก่ขนาดนั้น
39 ก็ไม่น่าจะ60อ่ะ
ครับเอาใหม่26มีนา
26 มีนา
2542
นี่รายการสดมันก็จะเป็นอย่างนี้รายการสดมันจะเป็นอย่างนี้
อันนี้ก็ยังชั่วหน่อย
เดี๋ยวไปดู
2542นะ
เวลาของประเทศไทย15 นาฬิกา
55
15:55 นาที
ค่อยยังชั่วเอาไหม
อันนี้อายุเท่าไหร่คะ
อันนี้อายุ21ปีโอ
อ่า
เออห่างกันตั้งเยอะ
เอาไหมดวงผิดชีวิตเปลี่ยน
ครับ เพราะฉะนั้นเวลาวันที่เกิดเวลาเกิดนี้สำคัญมากเลยนะฮะ
อ้าว
อ่ะคนนี้
งานใช่ไหม
ใช่ครับมีคนอุปถัมภ์เรื่องงาน
อ้าวคราวนี้ชีวิตเปลี่ยนเลย
สึ
อันนี้รอไปก่อนตกงานไปก่อน
<laughs> เฮ้ยเมื่อกี้รุ่งโรจน์เลยนะเนี่ย
อันนี้เปลี่ยนแล้ว เมื่อกี้ลุ่งโลดเลยอันนี้ไม่ใช่นะรอก่อนเดี๋ยวนะ โอ้โห
อ๋อที่ญี่ปุ่นกับไทยต่างกัน2 ชั่วโมงเนาะ
กันยา ต้องไปรอเดือนตุลานะเดี๋ยวนะแล้วก็อายุ20 21นะ เกิดวันศุกร์
ก็
เกิดวันศุกร์
ท่านใดนะคะเพิ่งจะส่งดวงมานะคะเรารับเนี่ยล่าสุดคือ 11 โมงนะท่านใดเพิ่งส่งมาไม่ดูให้นะคะเพราะว่าก็คือเราแจ้งก่อนหน้าแล้วเราแจ้งก่อนนั้นแล้วว่าให้มาลงทะเบียนตั้งแต่
จดไปแล้ว
10 โมงถึง 11 โมงท่านเพิ่งมาส่งตอนนี้นะคะฉะนั้นอาจารย์จะดูไม่ทันเพราะว่าค่อนข้างเยอะ
นู้นเลยต้องไปเดือนตุลานะประมาณ
นั่นไม่กี่เดือนเนาะ ครับ
10 ตุลาเป็นต้นไปนะ
10 ตุลาก็
10 ตุลา
แล้วก็น้องคนนี้นะอย่าให้ขาดบุญเด็ดขาดนะครับฟังผมไว้ให้ดี
กันยา ต้องสวดมนต์นั่งสมาธ
พามาสวดมนต์พามานั่งสมาธิพามาสร้างบารมีนะแล้วกำลังบุญแรงครูจะเกื้อกูลชะตานำพาชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ
ิ
ครับ
นะ
ถ้าเกิดแถวบ้านก็พาไปใส่บาตรตอนเช้าอันนี้ก็ถือว่า
อยู่ญี่ปุ่นหรือเปล่าคนนี้ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยเพราะเขาเกิดญี่ปุ่น
พี่ฟ้าหลังฝนไม่น่าอยู่ญี่ปุ่นนะ
อันนี้ลูกชายเขาเลยใช่ไหม
อาจจะลูกชายอยู่ที่
อ้าวต่อคนต่อมา
ประเทศ
ครับ คนต่อมานะครับ ฟ้าหลังฝนคุณตึ๊ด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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เริ่มไม่มา
พี่อยู่นี้แซวบอกช่วงไหนไม่หาเท่าช่วงดูดวงเลย อันนี้เราไม่ได้เตรียมนะรายการสด
อันนี้ก็ดูในเม้นท์โดยตรง
ดูกันสด
ดูกันสดๆ
ค่ะ
ครับ
มาต่อ
ต่อมาคุณพาฝัน
พาฝัน
ละเมอนะครับ
พาฝันละเมอเลย
อ่า ครับ
พาไปละเมอเลยนะมา
<laughs> ฝันบ่อยครับคนนี้ <laughs> 3 กุมภา
3 กุมภา
2510
2510
เวลา 2.00
เอาดีๆนะเอาดีๆ
ตี 2ครับตี 2 2.00 น
นี่คอร์ดได้เป๊ะเลยนะเนี่ย
วันศุกร์
คำถาม
บ้านหลังที่ต้องการจะขายต้องการขายจะขายหรือเช่าได้เมื่อไหร่คะตอนนี้ติดปัญหาไม่ได้ทั้งสองเลยค่ะ
โอ้ย
จะดีขึ้นเมื่อไหร่อ่ะ
อ่ะคุณพาฝัน
สบายแล้วเดือนกันยานี่แหละรอพระราหูย้าย
ตอนนี้กำลัง
อืม
คุณพาฝันดูอยู่นะ
กำลังดูอยู่
รอพระราหูย้ายนะ
10 กันยาย้ายแล้ว
เสกดีๆอธิษฐานถึงหลวงปู่เทพโลกุดรทำ358อุทิศบุญขอหลวงปู่เลย
ค่ะ
จะสำเร็จในเดือนกันยา
ครับ
โอ้ยอันใกล้นี้เองไม่กี่วันนี้นะ
ครับ
สบาย
อย่างนี้ถือศีลไปด้วยก็ยิ่งดีเลยนะคะ
สำเร็จในเดือนกันยานี้เลยต่อ
ครับ อ่ะขอวินัยครับ
อ่ะมาทาง YouTube บ้างค่ะคุณกัญญรัตน์8 กันยา 12
เดี๋ยวนะคุณพาฝันต้องเสกด้วยนะเสกอุทิศบุญถึงหลวงปู่ดีๆนะต่อ
คุณกัญญรัตน์นะคะ8 กันยา12 เวลาเที่ยง30อ้าวไม่มีคำถาม
8 กันยา อ้าว
ค่ะ
โอ้โห
ดูลัคนาให้แล้วกันอ่ะ
ไม่มีคำถามเอา
ลัคนาอะไรคะ
ลัคนาสถิตพิจิกไปโอ
โอเคค่ะ
ไปดูดวงรายเดือนเอา
้
เสียดายจริง
ครับ
มีอารมณ์ติดหน่อยเป็นศิลปินเยอะอ่ะต่อ
ๆอ่ะเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะคะอาจารย์
อ้าวโอ้โห สายตาก็ไม่ดีหูก็ไม่ดีนะอารมณ์ก็ไม่ค่อยดี <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมกันมาตลอดนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ทาง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดมและทาง Facebook เปิดดาวรู้ทันดวงครับ
ค่ะแล้วก็เรามี Line Square นะคะอย่าลืมเข้าไปพูดคุยกับอาจารย์ได้นะคะที่ Line Square แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาสามารถสอบถามไปที่
ครับ
@opendao นะคะส่งวันที่เดือนแล้วก็ปีพ.ศ. กับเวลาเกิดให้แอดมินด้วยค่ะ
LINE Square จะอยู่ลิงก์ข้างใต้คลิปนี้นะครับแล้วเวลาเข้า
ค่ะ
LINE Square ไม่ใช่มาดูดวงไม่ใช่ถามดวงนะ
ค่ะ
ท่านเข้ามาใน LINE Square เราสนทนากันทุกเรื่องเรื่องอื่นยกเว้นเรื่องดวงท่านไปอ่านที่โน้ตด้วยนะมีกฎระเบียบมีอะไรเงี้ยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ